สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะเดินทางไปพัทยานะคะ โดยใช้รถไฟ
เตอร์ครับ เอาอะไรมามั่งครับไหนดูหน่อยสิ
นี่
นี
แล้วก็ตุ๊กตาหมี
่ เอาใส่กระเป๋าเร็วเอาใส่กระเป๋า
ส่วนของเจ๊เต็มกระเป๋าเลย
เอาใส่กระเป๋า โอ้ เอาพี่หมีไปด้วย
รถไฟของเราก็มาแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะไปแบบ adventure อยากให้เด็กๆได้ผจญภัย ได้นั่งรถไฟไปพัทยา ได้เที่ยวแบบ ลุยๆแบบนี้ วันนี้ที่เราไปนะคะ ก็จะตรงกับวันที่ 15 เมษายน ซึ่งคนเยอะมากกว่าจะได้นั่งนะคะ ถึงสถานีฉะเชิงเทราค่ะ ถึงจะได้แบบมีที่นั่งครบและเด็กๆก็ได้นั่งกัน บรรยากาศรอบข้างคือดีมาก เหมือนได้กลับมาใช้ชีวิตแบบ slow life จริงๆ แบบ เหนื่อยแม่คือนั่งรถไฟคือเหนื่อยมาก แต่เห็นเด็กๆแบบได้ใช้ชีวิตแบบเรียบๆง่ายๆ นั่งรถไฟก็แบบ enjoy เด็กก็ชอบ ลูกๆคือตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะ ยิ่งพี่อีเตอร์นะเห็นป้ามาขายของนี่เรียกป้าเรียกซื้ออย่างเดียวเลย และแล้วเราก็ถึงสถานีพัทยา เย่ๆ เด็กๆจะได้เล่นน้ำพัทยากันแล้ว จะได้เล่นทรายเล่นทะเลกันแล้ว
อ้าว สวย
ตัดวาร์ปมาที่เซ็นทรัลเลยนะคะ พอดีแม่ๆไม่มีเวลาถ่ายคลิปเลย
อะไรนะเตอร์
ได้มาถึงเซ็นทรัลก็ได้จับโทรศัพท์มาถ่ายคลิปแค่นี้เอง
ว้า ว
โห วิวสวยมาก อีเตอร์ว้าวมากเลย บ่าย 2แล้ว เราจะมาเช็คอินที่โรงแรมที่แม่ๆจองกันไว้นะคะ แม่ก็จะมาแวะซื้อน้ำนะคะ อากาศที่นี่ร้อนมาก เดี๋ยวตอนเย็นๆเราจะพาเด็กๆลงไปเที่ยวทะเลกันนะคะ
กีตาร์ครับ มาหาแม่หน่อย โอ้โห ชอบไหมลูก จุ๊บ บึนบึนรถไปไหนครับ รถไปไหนครับ ไปนู่นเหรอครับ โอเค บึนบึนแล้วบึนบึน bye bye ชอบไหมชอบไหม ไปเล่นกับพี่ๆไปเล่นกับพี่ๆ รถเอาบึนบึนไปด้วยเอาบึนบึนไปด้วย
วันที่เรามานะคะ มันตรงกับสงกรานต์พัทยาพอดี แล้วโรงแรมที่เราอยู่นะคะ ก็เป็นซอยที่เขาเล่นน้ำเยอะมาก แล้วเล่นน้ำเย็นมาก ดูทางเข้าโรงแรมเรานะคะ โอ้โห คนเล่นน้ำแบบฉ่ำๆไปเลย หนาวมากเลยค่ะ เด็กๆคือไม่ไหว บางคนโดนน้ำก็คือร้องไห้ อีเตอร์เนี่ยโดนน้ำร้องไห้เลยนะคะ บรรยากาศคือคึกคืนสนุกมาก พี่ไอชอบมาก เห็นทางข้างๆ เห็นเขาเล่นน้ำคือชอบ ภารกิจวันนี้เราก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ ขอตัวไปนอนพักผ่อนก่อนนะคะ นี้เราก็มาเดินเซ็นทรัลกันอีกแล้วนะคะ เพราะว่ามาหาอะไรกินแล้วก็พี่ไอซ์อยากกินไอศครีม DQ อยากกินถ้วยใหญ่ๆเขาบอก แม่แกล้งว่าให้เอาอันเล็กๆ เขาก็ไม่ยอมอยากกินแบบถ้วย ซื้อทุกครั้งแบบใหญ่ไม่เคยกินหมดเลยนะคะ แต่ก็วันนี้ก็อยากสั่งก็ปล่อยนางค่ะ
ครับยังครับก่อน ครับ ไปดูเจเจดิ เจเจทำอะไร ทำอะไรครับ นี่มาถ่ายรูปหน้าลุงสวัยหน่อยเร็วเนี่ย มาถ่ายรูปพาน้องไป
มาพัทยาทั้งทีวันนี้แม่ก็เช่ารถเลยค่ะ จะได้ขับไปนู่นไปนี่ วันละ 250 บาทเอง เช่าชมเมืองพัทยา เด็กๆแบบ โอ้โหมาก ดูดิ เมืองแบบคอนโดเอยอยากมาซื้ออยู่แถวนี้เลยอะ ดูวิวดูอะไรสวยมาก ตึกสวยมาก แล้วเราก็กลับมาเล่นน้ำที่โรงแรมเหมือนเคยนะคะ
ทางนี้เลือกหนึ่งสองโอ้โอ้โอ้ กระโดดเลย เฮ้ยมาแล้ว ตีขาแล้วตีขาตีขา หนี เตะขามาหาแม่เตะขามาหาแม่ เอามา เร็วๆเออเตะขาแล้วเหรอมา เตะขาแล้วเตะขาเตะขา เตะขาแล้วเตะขา เร็วเร็วเร็ว ไปเร็ว พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
เตรียมตัวกลับกรุงเทพกันค่ะ มาเดินเซ็นทรัลวันสุดท้ายนะคะ เพราะว่านะเรากำลังจะไปขึ้นรถไฟ กลับกรุงเทพกันจ้า
No, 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 no. นี่ อันนี้ เฮ้ย มันเด้งมากเลยอ่ะ นี่ของน้อง
จับให้น้องด้วยเดี๋ยวเลอะ
น้องร้องฮือเลย น้องอยากกินอ่ะ
ต้าหันมาหน่อย กินดู อร่อยปะ
มาดูเจ้บ้าง เจ้นะ
ระวังโดนหัวเขา ระวังโดนหัวพี่เขาหันเข้ามุม อร่อยไหม เตอร์อร่อยไหม
โอ้โห อันใหญ่มาก
อร่อยไหม เตอร์อร่อยไหมครับ อร่อยเหรอ
เนี่ยอันนี้องุ่น
อะไรนะ
อันนี้โค้กเอ้ยอันนี้โค้กอันนี้องุ่น อันนี้ส้มแน่ หนูจะกินองุ่นของหนูนะ เอานะ3 2โอ๊ย องุ่นแตกนะ
ขอชิมหน่อยอร่อยไหม
ได้ อืม องุ่น ลิ้นจี่อร่อยกว่าหรือว่า ใครเลือกโค้กมา
ถึงสถานีรถไฟแล้วนะคะ ลาก่อนนะพัทยาเดี๋ยวจะมาเที่ยวใหม่นะคะ EP หน้าเจอกันว่าจะไปเที่ยวไหน บ๊ายบาย
อ่ะเคาะให้น้องเคาะเอง โอ๊ย
เอาเพาะไหม เพาะ เพาะ เพาะเพาะได้แล้วได้แล้ว เจ็บตัวไปหน่อยเป่าใหม่ ไม่ปล่อยปลา ตอนนี้ไม่ได้ปล่อยเหรอ
วันนี้มีปลาไงมันยังไม่ได้จับ
ถ้า แต่นั้นหมดแล้วค่อยจับเหรอ
แล้วก็จับไป ยังไม่ได้จับยังไม่ได้จับ
อันนู้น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 ก็ยังไม่ได้จับ